สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Mushroom Spoil ฮิวจ์แจ็คแมนสวมชุดวูล์ฟเวอรีนสีเหลืองสุดคลาสสิกจากคอมิกใน Deadpool สาม ทำเอาถูกใจแฟนๆเลยล่ะครับ ฮิวจ์แจ็คแมนพระเอกรุ่นใหญ่วัย ห้าสิบสี่ ปีนะครับ เคยสร้างความฮือฮาต่อสาวกแฟรนไชส์ X-Men มาแล้ว ด้วยการประกาศว่าจะกลับมารับบทวูล์ฟเวอรีนอีกครั้ง แม้ว่าตัวละครนี้ได้สิ้นสุดบทบาทไปแล้วในภาพยนตร์โลแกนปี สองพันสิบเจ็ด ก็ตาม โดยระบุว่าเป็นการนำตัวละครจากแฟรนไชส์ X-Men ของ twentieth Century Fox เข้าสู่จักรวาล เอ็ม ซี ยู อย่างเต็มตัว ล่าสุดแจ็คแมนได้แชร์ภาพของเขากำลังสวมชุดวูล์ฟเวอรีนสีเหลืองสุดคลาสสิกอันโดดเด่นจากเวอร์ชันคอมิกในระหว่างถ่ายทำ Deadpool สาม ซึ่งก็เป็นการยืนยันข่าวลือก่อนหน้านี้นะครับที่อ้างว่าทีมงานเนี่ยจะนำภาพลักษณ์ดั้งเดิมของวูล์ฟเวอรีนกลับมาในภาพยนตร์อีกครั้ง นอกจากนี้นะครับยังแสดงให้เห็นว่าไลอัน เรโนลด์ผู้รับบทเดดพูลซึ่งพ่วงตำแหน่งผู้เขียนบทร่วมและอำนวยการสร้าง Deadpool สาม ด้วย โดยเขามีความต้องการอย่างสูงนะครับที่จะนำตัวละครวูล์ฟเวอรีนของแจ็คแมนนี้มาใช้อย่างเต็มศักยภาพมากที่สุด ตามที่แฟนๆร้องขออยากจะได้เห็นมาโดยตลอด การปรับให้วูล์ฟเวอรีนมาสวมชุดตรงตามคอมิกต้นฉบับนั้น ส่วนหนึ่งก็เพื่อให้สอดคล้องกับแนวทางของ เอ็ม ซี ยู นะครับที่มักจะออกแบบเครื่องแต่งกายซูเปอร์ฮีโร่ให้ตรงตามคอมิกมากที่สุด และประธาน Marvel Studio ก็ต้องการตอบสนองคำเรียกร้องของแฟนๆ X-Men ด้วยนะครับ ที่ต้องการให้แจ็คแมนเนี่ยสวมชุดวูล์ฟเวอรีนสีเหลืองนี้บนหน้าจอภาพยนตร์จริงๆเสียที ทั้งนี้มีรายงานว่าทีมงานเนี่ยจะนำประเด็นการเดินทางย้อนเวลามาใช้ใน Deadpool สาม ด้วยนะครับ ซึ่งก็จะทำให้การที่วูล์ฟเวอรีนสวมชุดสีเหลืองนี้เนี่ยมีความสมเหตุสมผลมากขึ้น และจะไม่ให้ขัดกับเส้นเรื่องของโลแกนที่เล่าถึงวูล์ฟเวอรีนในช่วงโรยราของชีวิต นอกจากนี้นะครับยังมีข่าวลือว่าอาจจะมีการนำตัวละครซูเปอร์ฮีโร่ marvel คนอื่นๆ ที่ Fox ถือครองสิทธิ์อยู่มาปรากฏตัวใน Deadpool สาม ด้วยนะครับ เช่น Fantastic Four เวอร์ชันที่ประสบความสำเร็จของผู้กำกับทีม Story ปี สองพันห้า หรือ Ben Affleck จาก Daredevil และยังมีตัวละครอีกมากมายในเรื่อง X-Men เป็นต้น อีกทั้งยังมีรายงานยืนยันว่า Jennifer Garner จะกลับมารับบท Elektra จาก Daredevil อีกด้วยนะครับ ซึ่ง Deadpool สาม นั้นมีกำหนดฉายวันที่ สาม พฤษภาคม สองพันยี่สิบสี่ นะครับ ก็รอติดตามกันได้เลยนะครับ สุดท้ายนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้กับ Mushroom Spoil ด้วยนะครับ